สวัสดีครับ มาเจอกันกับช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลนะครับ กับ Gunners News ครับ ข่าวสารของสโมสรอาร์เซนอลในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมครับ ล่าสุดมีข่าวใหญ่ เรื่องของตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแหมจากแหล่งข่าวที่ดีที่สุดเลยครับก็คือเทพเดวิด เดวิดออนสตีน ผู้สื่อข่าวสายอาร์เซนอลเบอร์หนึ่งจากเดอะแอธเลติกนะครับ ระบุว่าณเวลานี้อาร์เซนอลเอาจริงนะครับกับดีลของดูซานวาลาโฮวิชเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าในเดือนนี้ รายละเอียดและโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาว่ากันครับ ณเวลานี้เนี่ยสิ่งที่มันชัดเจนเรื่องสถานการณ์ของอาร์เซนอลคือหนึ่งในตำแหน่งที่อาร์เซนอลต้องมีคือกองหน้า เพราะว่าปีแอมริกโอบาเมยอง รายงานล่าสุดจากเดอะแอธเลติกระบุว่า ชัดเจนว่ามิเกลเตต้า ไม่มีอนาคตให้โอบาเมยองในทีมต่อไปแล้วนะครับอาเลซองลากาเซตจากสัญญาที่คุยกันอาร์เซนอลพร้อมจะยื่นให้เพียงแค่หนึ่งปี แต่ลากาเซตขอมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นณเวลานี้ยังไม่มีวี่แววว่าอาร์เซนอลจะยอมต่อสัญญาให้กับลากาเซตมากกว่าหนึ่งปี ในขณะที่เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียที่สัญญาจะหมดหลังจากจบฤดูกาลนี้เช่นเดียวกับลากาเซตเช่นเดียวกันเนี่ย ก็ยังไม่ยอมต่อสัญญา เพราะฉะนั้นตำแหน่งกองหน้าสำคัญสำหรับอาร์เซนอลมากๆ คราวนี้จุดที่น่าสนใจคือดูซานวาลโลวิชสัญญาของเขาจะหมดในปี สองพันยี่สิบสาม ครับแล้วความชัดเจนคือเขาไม่ต่อสัญญาฟิออเรนติน่า ทำให้ณเวลานี้อาร์เซนอลกำลังจับตาสถานการณ์ของวาลาวิชแบบจริงจังตามรายงานของเทพเดวิด ถ้าเกิดนักเตะพร้อมย้ายในเดือนมกราคมนี้อาร์เซนอล อยู่ในตำแหน่งและมีโอกาสที่ดีมากในการเซ็นสัญญากับนักเตะ เพราะถูกมองว่าเป็นทีมที่เหมาะสมกับนักเตะทั้งในแง่ของการจ่ายค่าเหนื่อยและพร้อมจ่ายค่าตัว เรื่องของค่าตัวตรงนี้น่าสนใจมากครับเทพเดวิดระบุเพิ่มเติมว่าเฮ้ยอาร์เซนอลจ่ายเงินไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์เฮ้ยต้องขายก่อนเพื่อจะเซ็นสัญญานักเตะใหม่หรือเปล่า เทพเดวิดบอกไม่จำเป็นครับ อาร์เซนอลพร้อมกับการลงทุนณเวลานี้และต้องการแสดงให้เห็นถึงความดุดันในตลาดซื้อขายด้วย ไม่ว่าจะมาจากเงินที่หมุนเวียนในสโมสรหรืออาจจะดึงมาจากเจ้าของสโมสรก็ได้เฮ้ยนี่มันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งฟิออเรนติน่าเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยตัวถ้าเกิดได้ราคาที่พวกเขารับได้เพราะแน่นอนครับณเวลานี้ยิ่งปล่อยเวลาไปนานเนี่ย สถานการณ์ในการที่จะดึงเรียกค่าตัวแก่วาโลวิชมันก็ยิ่งยากครับเพราะว่าสัญญาของเขามีถึงแค่มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นตอนนี้มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของวาโลวิชและว่าจะพร้อมพูดคุยในเดือนนี้หรือเปล่าถ้าพร้อมอาร์เซนอลพร้อมลุยครับ ทั้งเรื่องของการจ่ายค่าตัวและเรื่องของการจ่ายค่าเหนื่อย แต่จุดหนึ่งก็ยังเหมือนเดิมเทพเดวิดบอกว่าฝั่งฟิออเรนติน่าเนี่ยจากแหล่งข่าวทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า ดูเหมือนว่านักเตะเนี่ยจะยังอยากไปอยู่กับยูเวนตุสอยู่เพราะว่าต้องการที่จะสานต่อผลงานอันยอดเยี่ยมในเกาโชเซเรียอาไม่ต้องปรับตัวว่ากันง่ายๆเพราะตอนนี้เขานำเป็นดาวซัลโวของลีกเกาโชอยู่นะครับในขณะเดียวกันนอกจากอาร์เซนอลก็ยังมีสเปอร์และก็นิวคาสเซิลที่สนใจ ซึ่งณเวลานี้อาร์เซนอลอาจจะยังไม่ดูไม่ใช่จุดหมายปลายทางของ วาลาโฮวิชแต่ว่าสโมสรอาจจะเลือกพร้อมที่จะขายกับอาร์เซนอลด้วยการที่หนึ่งไปเอาคริสตอฟปิออนเต็กมาแล้วนะครับยืมตัวมาจากแฮร์ธ่าเบอร์ลิน สอง ฟิออเรนติน่ากำลังเล็งกองหน้าอีกหนึ่งคนมาจากนิวยอร์กซิตี้ เอฟ ซี ที่ชื่อว่าวาเลนตินกาเตยาโนสนั่นหมายความว่าพวกเขามีกลิ่นว่าอาจจะปล่อยนักเตะออกจากทีมได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับฟิออแล้วก็ขึ้นอยู่นักเตะแล้วถ้าพร้อมเจรจาเดือนนี้อาร์เซนอลพร้อมลุยครับ จะราคาเท่าไหร่ค่าเหนื่อยเท่าไหร่อาร์เซนอลพร้อมเจรจาด้วย นั่นหมายความว่านี่เป็นกองหน้าในแบบที่อาร์เตต้าต้องการจะคว้าตัวมาร่วมทีมจริงๆและอีกหนึ่งปัจจัยที่อาจจะทำให้อาร์เซนอลคุยง่ายขึ้นเทพเดวิดระบุครับว่า ลูคัส ตอเรราที่อยู่ในสัญญายืมตัวกับฟิออเรนติน่าและระยะหลังฟอร์มดีเนี่ย มีโอกาสที่อาร์เซนอลจะนำไปเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอเพราะเขาก็ยังเหลือสัญญากับอาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนสัญญายืมตัวเนี่ยมีจนถึงเพียงแค่จบฤดูกาลนี้เท่านั้นอ้าวเพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับส่วนก่อนหน้านี้มูลค่าของวาลาวิชที่ถูกตั้งเอาไว้เนี่ยคาดว่าอยู่ที่ระดับเจ็ดสิบล้านยูโรกับสัญญาที่เหลืออยู่ปีครึ่ง ดังนั้นความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่อาร์เซนอลจะเปลี่ยนใจวาลาวิชได้หรือเปล่า จากอยากเล่นในเกาโชต่อมาเล่นในพรีเมียร์ลีก ส่วนการเจรจากับสโมสรเนี่ยถ้าดูสถานการณ์ณตอนนี้มุมมองส่วนตัวผมนะ ถ้าวาลาวิชพร้อมคุย อาร์เซนอลพร้อมเจรจากับฟิออเรนติน่าและฟิออเรนติน่าน่าจะมีโอกาสพร้อมปล่อยด้วยเพราะไม่งั้นถ้าปล่อยไปนานกว่านี้วาลาวิชไม่ต่อสัญญายิ่งสัญญาคุณเหลือน้อยลงราคามันก็มีโอกาสจะถูกลง แต่อาร์เซนอลยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นครับ นอกจากดีลของวาลาวิชแล้วที่เล็งเป็นเป้าหมายสำคัญในเดือนมกราเลยนะย้ำว่าเดือนนี้นะ จะเอาเดือนนี้เลยแล้วมีเงินพร้อมคุยด้วยโอ้ผมชอบประโยคนี้จากเทพเดวิดมากนะครับ แต่ถ้าเกิดวาลาวิชไม่ไม่มาไม่เซ็น ใครคือคนที่เป็นตัวเลือกถัดไป เทพเดวิดบอกระบุว่าคนแรกคืออเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนของเรอัลโซเซดัดที่อาร์เซนอลติดตามผลงานมานานและเป็นกองหน้าดาวรุ่ง รูปร่างสูงใหญ่แต่ทักษะดีไปกับบอลได้ดีแล้วก็แสดงให้เห็นถึงผลงานที่ดีมาอย่างต่อเนื่องกับเรอัลโซเซดัด ส่วนหนึ่งคนครับคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเหมือนกันคือโดมินิกคาเวิร์ตเลวินครับศูนย์หน้าจากเอเวอร์ตันนะครับเทพเดวิดตัดชื่อมาเหลือสามคนนี้ ดูซานวาลาวิชอเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวินแต่คนที่อาร์เซนอลมองเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งต้องย้ำอีกรอบครับก็คือดูซานวาลาวิชเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตลาดปิดเนี่ย จับตาดูสถานการณ์ให้ดีว่าอาร์เซนอลจะโน้มน้าวใจดูซานวาลาวิชได้หรือเปล่ากับการจะเซ็นสัญญาเข้ามารับบทบาทในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าสำหรับสโมสรอาร์เซนอลเพราะนี่คือตำแหน่งที่อาร์เซนอลต้องการจริงๆกับการที่จะ rebuild ทีม ให้มันดีขึ้นกว่านี้อย่างที่เราเห็นว่าโอเคลากาเซตเล่นได้แต่ว่าเรายังขาดกองหน้าตัวจบสกอร์ชั้นเยี่ยมเข้ามาเติมเต็มซึ่งผมเชื่อว่าโอ้โห ถ้าเป็นดีลนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควร เพียงแต่ว่าถ้าพลาดจากวลาวิชเราก็มีตัวเลือกสำรอง แต่ณตอนนี้อย่างที่เทพเดวิดรายงานครับ อาร์เซนอลเอาจริงกับการล่ากองหน้าทีมชาติเซอร์เบียวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ และหวังที่จะเซ็นสัญญาในเดือนมกราคมนี้เลย รอติดตามกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ช่วงตลาดซื้อขายแบบนี้จะพยายามมาอัปเดตข่าวสารให้บ่อยๆ แล้วก็พยายามให้มันปัจจุบันทันด่วนที่สุดนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามกันนะครับ อาร์เซนอลจงเจริญ ขอให้เรามีตลาดซื้อขายที่ดีและผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง สวัสดีทุกคนครับ